Amazon Prime Day มาถึงแล้วจ้า วันหยุดที่สำคัญที่สุดของปีมาถึงแล้ว แต่ถ้าคุณต้องทำงานแล้วล่ะก็ รีบหาข้ออ้างลางานไปเพลิดเพลินกับ Amazon Prime Day สองพันสิบเจ็ด กันดีกว่า ทำไมจะต้องไปแย่งคนอื่นซื้อของที่ไร้ประโยชน์ในวัน Black Friday กันหรือ หากว่าคุณสามารถจะสู้กับ Prime Member ออนไลน์ในการซื้อของเหล่านั้น ขณะที่ก็ช่วยให้ อเมซอน รวยขึ้นเรื่อยๆ แบบยิงปืนนัดเดียวโดยไม่ต้องออกจากบ้านของคุณ อเมซอนทำลายสถิติยอดขายในช่วง Prime Day เมื่อปีที่แล้ว ทางบริษัทรู้สึกหิวกระหายมากขึ้น ก็เลยขยายเวลาเป็น สามสิบ ชั่วโมงในปีนี้ อเมซอนจะใช้ Lightning Deals เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง อย่าลืมนะ ถ้าอยากจะได้ดีลที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ คุณก็ต้องรีบหน่อย เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้ทุกอย่างที่ต้องการจาก Prime Day คุณไม่ควรจะเข้านอนตลอด สามสิบ ชั่วโมงนี้ ใครจะสนการนอนหลับกัน หากว่าคุณสามารถตั้งแคมป์ช้อปปิ้งได้อย่างเมามันแบบเนี้ย